Bass in your face.
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับคุณครูฝนในรายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้จะมาขึ้นหน่วยที่1นะคะ เรื่องอวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญนะคะ อวัยวะในร่างกายที่สำคัญมีอะไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนคิดว่า 1. สมอง 2. หัวใจ 3. ปอด 4. ตับ 5. กระเพาะ 6. ลำไส้เล็ก 7. ลำไส้ใหญ่กันนะคะ แต่ละอวัยวะในร่างกายจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็ให้นักเรียนดูคลิปนะคะว่าอวัยวะ ในร่างกายที่สำคัญนะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เช่นสมอง มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปชมในคลิปกันได้เลยค่ะ
ดูนะครับว่า อวัยวะภายในร่างกายเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับ อาจจะประกอบไปด้วยนะครับปอดนะครับ ไต หัวใจนะครับนี่อยู่ภายในร่างกายเรานะครับ เรามองไม่เห็นนะครับอวัยวะ กระเพาะอาหารนะครับ สมองนะครับ ลำไส้นะครับ สุดท้ายก็คือตับนะครับนี่ก็คืออวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ เป็นอวัยวะที่เรามอง ไม่เห็นนะครับเพราะมันอยู่ภายในร่างกายของเรานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าลักษณะอวัยวะนะครับที่อยู่ภายในร่างกายเราเป็นลักษณะยังไงบ้าง นะครับอันนี้อยู่ส่วนบนสุดส่วนบนสุดนี้เลย นะครับ เขาเรียกว่า สมองนะครับถัดมานะครับ ตรงกลางทรวงอกเราค่อนข้างด้านซ้ายหน่อยนึงนะครับอันนี้เรียกว่า หัวใจนะครับ ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดใน ภายในร่างกายเรานะครับในอวัยวะภายในนะครับอันนี้นะครับก็คือตับ นะครับ ส่วนที่ชี้มานะครับแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็คือ ลำไส้นะครับ ต่อมานะครับฝั่งนี้ต่อมา สองข้างของเรานะครับอันนี้อยู่สองข้าง นะครับในอกเรานะครับสองข้างเลยนะครับอันนี้เรียกว่า ปอดนะครับ ถัดลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า นะครับ กระเพาะอาหารนะครับ สุดท้ายนะครับจางๆนะครับที่มีลักษณะเหมือน เมล็ดถั่วนะครับที่เป็นเมล็ดถั่วตรงนี้นะครับ เรียกว่า ไตนะครับอันนี้ก็คือส่วนต่างๆนะครับของอวัยวะ ภายในร่างกายของเรานะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับหน้าที่ต่างๆนะครับของอวัยวะภายใน เรานะครับว่าหน้าที่ ของอวัยวะต่างๆนะครับมีหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ มาดูอันแรกเลยนะครับสมองนะครับสมอง นะครับมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนะครับการเคลื่อนไหวนะครับการมองเห็น นะครับการได้กลิ่นนะครับ นอกจากนี้สมองยังทำหน้าที่คิด จำรับรู้ความรู้สึก อารมณ์นะครับและการเรียนรู้นะครับก็คือสมองนี่ก็เปรียบ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็คือตัว นะครับ CPU นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับที่จะประมวลผล นะครับต่างๆนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็คือหัวใจนะครับหัวใจ นะครับเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในทรวงอกนะครับ มาด้านซ้ายนะครับ ดังภาพเลยนะครับเขาบอกว่าหัวใจเราเนี่ย นะครับจะมีขนาดเท่ากำปั้นของเจ้าของเรานะครับนักเรียนก็ลองกำมือดูนะครับถ้ากำนั่นแหละครับก็คือ เป็นขนาดของหัวใจเรานะครับ หัวใจนะครับก็จะแบ่งออกเป็น4ห้องนะครับก็คือ ห้องบนนะครับ2ห้องนะครับห้องล่าง2ห้องนะครับจะมีซ้ายและขวานะครับ หน้าที่มันก็คือสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็คือ ปอดนะครับเรามาดูหน้าที่ของปอดกันนะครับ ปอดนี่ก็ จะอยู่ภายในทรวงอกของเราทั้งสองข้าง นะครับมีลักษณะดังภาพนะครับ หน้าที่ของมันก็คือฟอก เลือดเสียให้เป็นเลือดดีนะครับ เพื่อให้หัวใจเนี่ยใช้ไปสูบฉีดเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายของเรานะครับ ถัดลงมานะครับอันนี้ก็เรียกว่าตับ นะครับตับตัวนี้มีหน้าที่อย่างไรนะครับ ก็เป็นอวัยวะในร่างกายที่ใหญ่ที่สุดนะครับอย่างที่ครูบอกแต่ต้นนะครับว่า เป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ภายในช่องท้องนะครับ ค่อนมาทางด้านขวานะครับมีหน้าที่คือสร้างน้ำดี นะครับซึ่งมีความสำคัญ ในกระบวนการย่อยอาหาร ตับก็ยังช่วย ขจัดสารพิษนะครับ เมื่อสะสมในร่างกายมากจนเกินไปนะครับและเป็นแหล่งสะสมแร่ธาตุและวิตามินต่างๆนะครับ นี่ก็คือหน้าที่ของตับนะครับ ต่อมาอันนี้เลยนะครับ ไตนะครับ ที่มีรูปร่างเป็นเมล็ดถั่วเขียว นะครับเป็นรูปร่างเมล็ดถั่วนะครับ อยู่ช่องด้านหลัง นะครับอยู่ด้านหลังเรานะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ ของกระดูกสันหลังเราครับมีฝั่งละข้างนะครับมีหน้าที่ก็คือกรองของเสียออกจากเลือด นะครับกรองของเสียออกมานะครับขับออกมา โดยนะครับกลายเป็นรูปแบบน้ำปัสสาวะของเราเองนะครับ ต่อมาอันนี้นะครับ กระเพาะอาหารนะครับอยู่เหนือลำไส้เรานะครับ กระเพาะอาหารนะครับก็อยู่ภายในช่องท้องนะครับเป็นถุง ลักษณะเป็นกล้ามเนื้อนะครับ มีความเหนียวยืดหดได้นะครับมีหน้าที่ก็คือบรรจุอาหารนะครับ เมื่อนักเรียนรับประทานอาหารปั๊บจะลงมา ที่กระเพาะอาหารนะครับรองรับก่อนนะครับกระเพาะอาหารนี้ก็จะช่วยย่อยอาหารเป็นอันดับแรก นะครับให้เล็กลง นะครับ ต่อมา ลำไส้นะครับลำไส้นะครับ ลำไส้นี่มันจะมีลักษณะเป็นท่อกลวงยาวนะครับขดไปมาอยู่ในช่องท้องเรานะครับลำไส้ก็มี2ประเภทอีกนะครับก็คือลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กมีหน้าที่ ย่อยอาหารและดูดซึม สารอาหารในร่างกายนะครับพอลำไส้เล็กแล้วจะไปลำไส้ใหญ่นะครับก็มีหน้าที่ดูดซึมอาหารจากเส้นใย อาหารที่มีมาจากลำไส้เล็กนะครับ ให้เป็นกากนะครับ
จากนั้นที่นักเรียนดูคลิปไปแล้วคุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ขอบคุณค่ะ